สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ มีใครที่หลงรักดอกไม้สีม่วงแบบเราบ้างเอ่ย เป็นไม้เลื้อยนะคะ พันธุ์เล็กๆ คล้ายๆกับพวกเอ่อหญ้าใบต่างเหรียญนะคะ แต่ว่าต้นนี้เขาชื่อใบต่อก้านนะคะ ดอกเขาเนี่ยมันจะมีความคล้ายกับดอกไม้อีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าฟ้าประดิษฐ์นะคะ แต่ฟ้าประดิษฐ์เนี่ยเขาเป็นไม้ที่เป็นเป็นต้นขึ้นมานะคะ เป็นก้านๆ แต่อันนี้เนี่ยจะเป็นไม้เลื้อยนะคะ เลื้อยแบบนี้ ก็คือถ้าสมมติว่าวางกระถางในที่สูงนะคะ ต้นก็จะห้อยลงมาแบบนี้นะคะ อันนี้เราทำกระถางเล็กๆ เพื่อสามารถที่จะส่งได้นะคะ ก็คือทำไว้สำหรับขายนั่นแหละ เพื่อที่จะสามารถง่ายสำหรับการแพ็คส่งนะคะ เมื่อลูกค้ารับไปแล้วเนี่ยก็สามารถนำไปตั้งนะคะ ซื้อกระถางสวยๆ เอาอันนี้ไปสวม ก็จะสามารถตกแต่งมุมบ้านมุมสวนได้เลยนะคะ หรือจะเอาไปย้ายลงกระถางใหญ่ก็จะสวยงามมากๆ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมียอดเล็กๆเนี่ยเขาก็จะแตกแขนงออกมาอีกเยอะเลย เท่าที่ภาชนะที่เราใส่เนี่ยจะจะสามารถใหญ่ได้แค่ไหนก็สามารถปลูกต้นดอกอันนี้นะคะ ดอกใบต่อก้านได้เลย สวยงามมากๆค่ะ มีแบ่งขายนะคะ กระถางขนาดนี้ก็คือกระถางสี่นิ้วนะคะ เราขายอยู่กระถางละหนึ่งร้อยบาท ค่าส่งหกสิบบาทค่ะ สี่นิ้วนะคะ หนึ่งร้อยบาท ค่าส่งหกสิบบาท ถ้าสมมติว่ากระถางสามนิ้วเนี่ยราคาหนึ่งร้อยบาท แต่ว่าเราออกค่าส่งให้นะคะ สี่นิ้ว อันนี้สี่นิ้วนะ ร้อยบาท ซื้อสองกระถางก็สองร้อยบาท ค่าส่งหกสิบบาทนะคะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ทักกันเข้ามานะคะ ที่ ไลน์ แอท วาย ยู เอ็น จี ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ ต้นใบต่อก้านเลี้ยงง่ายค่ะ รับแล้วก็เอาไปสวยๆ รดน้ำสวยๆได้เลยนะคะ เราปลูกให้แข็งแรงแล้วทุกกระถางนะคะ มีรากทะลุมาก้นกระถางแล้วทุกกระถาง น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ไม้เลื้อยดอกสีม่วง ถ้าใครชอบเหมือนกันทักกันเข้ามาค่ะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย